สวัสดีพ่อพ่อแม่ด้วยครับผมสวัสดี เอฟ ซี ธรรมนาราชทุกท่านคนนะครับผมบรรยากาศนะครับผม คำขัดมืดแล้วนะครับ นักเรียนก็เลิกแล้วนะครับผมบรรยากาศนะครับผม ที่อยู่กับซันโจสาลีนะครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับหลานก็เลิกเรียนแล้วนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม เอฟ ซี นะล่างทางบ้านกันด้วยครับสวัสดี เอฟ ซี ของลุงของป้าแตนด้วยครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทาง นู้นนะครับผมไม่ได้ลืมมือคุณป้านะครับสวัสดี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางด้านล่างที่ท่านทุกคนนะครับผมที่ ส่วนติ๊กเกอร์ทางเข้ามาดูคลิปทางเข้ามาดู ในสุดกันด้วยนะครับฝากส่งโจสายเรือด้วยนะครับผมอย่าลืมซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ให้ด้วยนะครับผม ดูบรรยากาศกันไปนะครับ เอฟ ซี บรรยากาศอยู่ในบ้านนะ อากาศอยู่ในบ้านนะครับตอนนี้ก็นักเรียนเลิกเรียนแล้วนะครับผมบรรยากาศนะครับผม ใกล้จะค่ำใกล้จะมืดแล้วนะครับผมสวัสดี พ่อพ่อแม่แม่นะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางน่ารักทางบ้านกันด้วยนะครับผมที่มาอยู่ด้วย อยู่ด้วยกันนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้กันเลย ที่มาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับผมฝากซอนโจ้สายลุยนี่นะครับผมบรรยากาศกันนะครับผมนี่ นะครับผม ไก่อยู่หลังบ้านนะครับผมขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักที่ท่านคนนะครับผมที่มาอยู่กับซอนโจ้สายลุยเนี่ยครับผมขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ